สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะสวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ
ก็มาคอมเมนต์ คิดว่าทำไมน้องปุ๊กพูดแบบนี้ คือก็พูดแบบไม่มีใครฟัง ฮัลโหล จะอยู่ อ๋อจะไปกับลุงบ่ ป้าไทยบ้านไปนำบ่
ปะ ไม่ใช่ย่าที่บอกไปซื้อไปซื้อของ
อ่าจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปนึ่งกำลังกวาดอยู่
ย่าชี้ไป ด้วย
ย่าชี้ให้ไปนึ่งข้าว บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปกับลุง
ฮะ ถ้าเห็นย่าที่บอกยายว่าเพิ่นจะไปตลาด
ก็น่าจะไปหมดทั้งสองนั่นแหละ
ไปกับลุง
นั่นแหละเพิ่นโทรมา
ไม่เพิ่นบอกยายอยู่ไง
บอกว่านั่นเลย
เพิ่นบอกยายว่าเพิ่นจะไปตลาด ย่าชี้นะเขาบอกยายว่าเขาจะไปตลาดกับลุง
เป็นกำลังใจให้แต่ผู้ก็ทำหน้าที่ดีคนจะได้ดูเยอะๆจะได้อยู่ จะได้อยู่ได้ ช่วยป้าแตนค่ะขอบคุณค่ะน้องผู้ทำดีแล้วสู้ๆคุณน้องอ้อยสวัสดีค่ะ ค่อยๆอ่าน น้องผู้ดูอย่างย่าอาชิไม่ได้ น้องผู้ ฝึกอ่านบ่อยๆย่าอาชิยังอ่านได้เลยน้องผู้ใช่ค่ะย่าน้องผู้ก็พยายามฝึกอ่านนะคะแต่ละชื่อมันอ่านไม่ได้จริงๆนะคะบางชื่อมันอ่านไม่ได้จริงๆอย่างหนูแหละจะให้ จะให้อ่านชื่อได้ให้เหมือนคนอื่นมันก็ นะคะอ่าน ไม่ได้นะคะพยายามสะกดนะคะน้องปุ๊กสะกดไม่ได้แต่ถ้าน้องปุ๊กสะกดได้มันจะอ่านได้นะคะ ถ้าน้องปุ๊กสะกดได้น้องปุ๊กก็จะอ่านได้ใครจะไม่อยากอ่านได้นะยายเนาะหนู
อืม
ก็อยากอยากอ่านได้เนาะ อ่านชื่อไม่ได้เราก็ได้แต่สวัสดีค่ะแล้วเราตั้งหัวข้อสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก็เบื่อ ตั้งหัวข้ออันนี้ไป เอฟ ซี ก็ว่าเราสร้างสร้างประเด็น ไม่ได้สร้างประเด็นอะไรนะคะ
หัวข้ออะไรทำไมถึงว่าสร้างประเด็น
โอ้ยคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่จะตั้งชื่อว่าอะไร
คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แค่นี้
นั่นแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าสร้างประเด็นแล้วเจ้าตั้งหัวข้อว่าอะไร
ก็นี่ไงคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เพื่อนก็บอกว่ามันเหมือนสร้างประเด็น ก็คนเรามันไม่เหมือนกันนะยาย ก็คนอ่านได้กับคนมันอ่านไม่ได้ใช่ไหม
เออมันก็เปรียบเทียบได้หลายอย่าง
เออ
ก็เราไม่เก่งเนาะ
ก็เราไม่เก่งแล้วจะให้เราคุย
มันก็เหมือนเราพูดตัวเองนั่นแหละ
จะให้เราคุยเก่งพูดเก่งเหมือนคนเขาอ่านได้มันเราจะเอาอะไรมาเป
ก็เหมือนยายนี่แห
เอาอย่างยาย
ยายอ่านไม่ได้ยายก็บอกว่ายายอ่านไม่ได้
เอาแล้วอย่างยายเนี่ยอย่างอย่าง เอฟ ซี คอมเมนต์ยายมา ยายก็อยากอ่านได้
ก็อยากอ่านได้แต่มันอ่านไม่ได้จะให้ทำไงอ่ะ
ยายก็อยากคุย อ่ะ แล้วมันเหมือนกัน
เออ
แล้วมันเหมือนกันไหม
ใครจะไม่อยากอ่าน
เออ
ใครจะอยากเกิดมาโง่
เออ
ถามหน่อยใครจะอยากโง่
เออ เออ
ไม่มีใครเขาอยากโง่หรอก
น่ะ เห็นไหม ก็นี่แหละก็ถึงบอกว่า
ถ้ามันเลือกได้ถ้ามันเลือกได้ค่อยเลือกนู่นไปเป็นคุณหญิงคุณนายอยู่นู่น
น่ะ เห็นไหม
มันเลือกไม่ได้มันถึงเกิดมาเป็นแบบนี้
ขนาดยายแกก็ยังอันนี้เลย ถ้าคนเขาอ่านได้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเขาก็คุยได้ใช่ไหมล่ะ
ใครจะอยากโง่ใครจะไม่อยากอ่าน
ใช่
มันอ่านได้แค่ไหนก็อ่านได้แค่ไหนเราไม่ได้อวดเก่งเราก็บอก เอฟ ซี ตลอดเวลาว่า เอฟ ซี จ๋ายายอ่านหนังสือไม่ได้นะคะ
อืม
ยายอ่านได้ยายก็อ่านให้นะคะอันไหนอ่านไม่ได้ยายก็ไม่ได้อ่านนะคะเราก็บอกอย่างนี้ตลอดเวลา
น่ะ ใช่ ใช่
เอฟ ซี ก็เข้าใจ
ใช่
เอฟ ซี เขาก็รู้ว่าเราไม่เก่งเนาะ
ใช่
เราไม่ใช่ว่าเออเราอ่านไม่ได้อวดฉลาดไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ นั่นแหละ
นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าอวดฉลาดอันนี้เราอ่านไม่ได้เราก็บอกตรงๆว่าเราอ่านไม่ได้
ถูก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสู้ๆจ้า
ใครจะไม่อยากให้อ่านได้
ไม่เป็นไรอันไหน ที่มันอ่านไม่ได้เอฟ
เอฟ ซี บอกว่าถ้ายายอ่านหนังสือได้น่ะ
ซีเถอะ ก็อย่าคิดมากอะไรเลย
เอฟ ซีจะได้อยู่กับยายนานยายก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
น้องปุ๊ อย่าอ่าน
ยายอ่านได้แค่ไหนก็แค่นั้นยายก็บอก
คนที่เขาว่าไปเรา
เอฟซี แบบนี้
ค่ะนะคะ
จะได้สิไม่อยากอ่าน
คนมีปากก็พูดไปเรื่อยอย่าไปสนใจ
คนเราเกิดมามันไม่เหมือนกัน
ทำ ทำให้
เขาเกิดมาเพียบพร้อมแล้วเกิดมาไม่พร้อม
ทำให้เรา ท้อ สู้ๆขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะบางที
โรงเรียนก็ไม่มีเรียนโรงเรียนวัด
เนี่ยแหละมันเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องปุ๊ท้อเพราะบางทีเนี่ย
ตกขาหักแล้วขาหักอีกหนึ่ง
เราทำอะไรก็ผิด
เรียนศาลาวัด
เราทำอะไรก็ผิด เราตั้งหัวข้ออะไรก็ผิด
บ้านเขา
เราพูดอะไรก็ผิด
เนอะ ยายไม่มีโรงเรียนนะ
เหรอ
ยายเรียนศาลาวัดนะจะบอกให้
เหรอ
ศาลาวัดอะผูกพังทั้งตกขาเป็นแกงเสมอโลด
ขนาด ขนาดว่ายายอ่านหนังสือบ่ได้เมืองยายก็ยังลูกยายก็ยังได้ไปฮอดเมืองนอกเมืองนา
เออ
ยายก็ยังส่งลูกยายเรียนฮอดไป
เออ
ทำงานต่างประเทศ
เออยายอ่านไม่ได้แต่ลูกยายคนฉลาดน่ะลูกยายเก่งอ่ะ
ก็เพราะ ขนาดว่าอ่านบ่ได้ เห็นไหมคนเรามันไม่เหมือนกันเลย
ยายยายไม่ฉลาดแต่ลูกยายฉลาดก็พอแล้ว
ปล่อย คนที่ว่า อย่าไปออก ข้ามปี
ความรู้มัน
ทุกวันเลย
เลือกไม่ได้เนาะ
ใช่คนเราไม่เหมือนกัน เรื่องจริงเรา
ถ้างั้นก็เลือกเกิดเป็นลูกลูกคนหนูแล้วสิ
ก็อ่านไม่เก่ง ดีจะลูกจริง
ถ้ามันเลือกได้
พี่โสธยาดีค่ะ คุณดาดีค่ะ
ถ้าเลือกได้คอยจะไป
สวัสดีนะคะ คน
เกิดเป็นคุณหนูหนุน
เราคนหนึ่งก็ดูยายมาตลอดไม่ว่า ไม่ว่า จะไปไหน มีกำลังใจ ค่ะขอบคุณ
มันเลือกเกิดไม่ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ทำไงได้ คนอยากพูดก็พูดไป
ต่างคนต่างจิตใจ
ไม่ด่าว่าบอก คนเก่งเขาก็เก่งคนเราไม่เก่ง
ใช่ค่ะ ปาฏิหาริย์ให้กำลังใจปล่อยผ่านสู้ๆลูกยาย
ถ้างั้นน่ะเสือพาไปจบปริญญาโททำไมมาเป็น YouTube เออแค่นี้แหละเนาะใช่ไหม
ลูกสะใภ้ค่ะ
เออเขายังมาเป็น YouTube ได้อ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน
เขาจบปริญญาโทแต่เขามาทำ YouTube เอา
ตาม ตามที่เข้าใจ
ทำไมเขาไม่ไปทำงานอยู่ในห้องแอร์เออมันก็มันมีทางเลือกให้เขาเลือกเยอะแยะ
แค่นั้นแหละก็อยากอธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
น้องปุ๊ก็ทำได้
ยายก็เอฟ
พัฒนา
ซี จ๋า คนที่มาดูยายเขารักยายนั่นนี่เขามาดูให้เพราะว่ายายอ่านหนังสือไม่ออก
จาก
เขารักยายเขาสงสารยายเขาก็เลยมาดูให้อ่ะ
ใช่
เพราะว่าเขา สงสารยายคนแก่แล้วเขาก็ดูให้ไปอย่างนั้นแหละ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เพิ่นมาดูให้เราอ่ะ
เดี๋ยวไปกวาดตรงนี้ต่อก่อน
สวัสดีค่ะคุณเค ขอบคุณค่ะคุณวายนะคะขอบคุณนะคะให้หัวใจยายมา
เข้าใจนะก็
สู้ๆนะคะยายขอบคุณค่ะ
คุณ
นี่อ่านใดแน่ประใดแน่เนาะ เอฟ ซี
ตอบ
ยายอ่านไม่ได้ก็ให้หัวใจมา ยายก็บอกอยู่
นั่นประเด็น
ให้หัวใจอะไรมาก็ได้เนาะ เอฟ ซี ใช่ไหมน่ารักมากเลยเห็นไหม
น้อง ปูต้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยายเจอคุณลุงยายดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัล <laughs> ลุงบอกว่า ยาย <laughs> โอ้ยคิดได้ยินคำพูดของแกแล้วยายขำยังไม่หายเลย โอ้ยดีใจมากเลย
ค่ะเป็นของใหม่
เขาเรียกหาเสือใหญ่เลย
เด็ก
แต่แรกว่ากันวิ่งถ่ายคลิปลุง พอถอยหลังไปเอาน้องแค่นั้นเลย
ไปไปนึ่งข้าวเดี๋ยวลุงกลับมาจากรับเด็กเดี๋ยวไปนึ่งข้าวให้ย่ากินก่อน กว่าจะเริ่มทำ
นี่สาวปุ๊กกำลังทำงานนะคะเอฟ
รอให้อยู่
ซี ตอนนี้เหลือเหลือพี่ละวันยังไม่มาใช่ไหม
โมเมนต์จักเพิ่นติดฝนเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นไปสวนเพิ่นเพิ่น ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ที่
เอานอนอยู่สวนบ่
บ่เพิ่นไปเฮ็ดพัฒนาที่เพิ่นเพิ่น
อ๋อเพิ่นจะปลูกของเห็นเพิ่นดูคลิปเพิ่นอยู่ว่าจะปลูกอะไรนะชะอมชะอม
เออ ไม่อีหยังสักอย่างนี่แหละ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะปลูกชะอมเด้เพิ่นว่า
อืม
เห็นบอกให้แม่ออฟเอาชะอมมาให้อยู่
เดี๋ยวเราก็กวาดทำความสะอาด
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เด้อ เอฟ ซี จ้าฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยเด้อ ยายจะได้มีตังเงินเดือนกับเขามั่งเสือถามหาเงินเดือนยายยายน้ำตาตกในเลยนะเมื่อกี้นี่ เชื่อไหม
พูดเก่
หนู
จ๊ะ
เสือถามว่าทำไมทำ YouTube ไม่มีเงินเดือน ค่อยน้ำตาตกในเลย
ทำไมยายเออหนูก็ว่าอยู่
ค่อยค่อยร้องไห้เลยเมื่อกี้ ค่อยแบบ ก็ใครจะไปอยากได้เนาะก็ เอฟ ซี ไม่ดูสามวันผ่านไปก็สามสิบคนดู ค่อยจะทำยังไงเราสี่
เอฟ ซี ไม่ดูให้ยายสมรดู
สิบเออสิบวันผ่านไปก็สามสิบคนดู
แต่หนู แต่หนูก็ยังท้อนะยายแต่หนู
ค่อยก็เริ่มท้อแล้ว ค่อยก็บอก เอฟ ซี อยู่ค่อยเริ่มท้อแล้ว
หนูก็ยังทำคลิปเนาะเนี่ยแหละหนูก็เออบางทีก็ถาม